อ่ะเดี๋ยวมาดูคู่แรกกันนะครับกับการแข่งขันนักพากย์ Digimon Adventure Zero to the Beginning มาเล่นเกมนะครับเกมต่อสู้ดิจิมอนกับเกมที่มีชื่อว่า
Digimon Tamer Evolution
Digimon Tamers Battle Evolution
เนี่ยเกือบถูกเกือบถูก
นะครับผม ซึ่งคู่แรกนะฮะพบกับพี่ พี่อะไรฮะ
ภูเบศครับ
เออภูเบศครับเล่นเป็นตัวอะไรฮะ
เออภูเบศ เล่นเป็นวีมอนจ้ะ
วีมอนนะฮะและน้องคิงเล่นเป็น
กาโบมอนครับ
กาบูมอนนะครับ ไปแล้ววีมอนโอ้มงเนี่ยมงอย่างเดียวเลยครับกาบูมอนครับ
ไอ้นี่
เอ้ยระวังหินระวังหินหินนั่น
โอ้ย
เอา
ไง
เอ้ย
วีวีพันช์
นี่แน่ ไม่ให้หลอก
เก็บการ์ดได้นะครับการ์ดแต่ละใบจะมีความสามารถต่างกันระวังหินระวังหินนั่นไง
ไอ้
การ์ดลบอย่าไปเก็บนะครับมันจะลบเกจพลัง
ที่พัฒนามาเป็นชุดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
การ์ดลบอย่าไปเก็บ
โอ๊ย แล้วมันหลบได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ขออนุญาตเพิ่มเสียงหน่อยฮะเพื่อความมัน
เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะ
ไม่เป็นไรครับเราพูดแทรกอยู่ตลอดเวลา
ที่พัฒนามาเป็นชุดเฮ้ย
มันเก็บการ์ดยังไงครับ
เอ้ย
นี่การ์ดมือนี่
อันนี้การ์ดเมาบังคับซ้ายจะไปขวาขวาจะไปซ้ายแค่สลับกันแค่นั้นเอง
อ้าวสุดน้องเอ้ยพี่ขอ
การ์ดบวกเนี่ยเก็บเพื่อเพิ่มเกรดอีโวเออ
นี่ไง เฮ้ย
แปลงร่างได้แล้วทั้งคู่เลย
เดี๋ยวว่าเปลี่ยนร่างเป็น
ถ้าไม่ตายกาบูมอนคือระยะไกลแนะนำให้ไปอยู่ไกลๆแล้วค่อยใช้ส่วนวีมอนเนี่ยไม่แน่ใจน่าจะใกล้นะจำไม่ได้แล้วไม่ได้ตัวนี้นาน
วีมอนเปลี่ยนร่างเป็น
แต่ระหว่างนั้นกดสามเหลี่ยมโอถ้าจะเปลี่ยนหมดนะครับลองดู
โอ้ย โอ้ยโกงลบ
ท่านนี้ยาวเกือบทั้งฉากของของเมทัลการูรูมอนเนี่ย
นี่นี่นี่
อุ้ยคอมโบ
โอ้ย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 
ไม่ตายไม่ตายจะหมดแล้วแล้ว
นี่
จะคืนร่างกันแล้วยังไม่มีใครใช้ไม่ตายเลยเนี่ยอยู่ใช้เลยใช้เลยคิงคิงใช้เลย
เฮ้ย เอ้า
เอาทำไปตายพี่ต่างระยะใกล้
อ้าว
นี่ไง
โอ้ต้อง
ไป
โอ้
เออยังจอ
โกง คิงโกง แล้วคือถ้าไม่ตายคือฉันยิงอย่างเดียวไอ้นี่เป็น missile พุ่งมาหาด้วย
ใช่ ระยะไกลนำวิถี
จริงๆถ้าพี่ต่างใช้ตอนที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้อาจจะได้
งั้น ไม่ออกมือแล้วไม่ออกมือแล้ว ไม่
มีงานเป็นเดิมพันนะ
นี่งานเป็นเดิมพัน
เฮ้ยทำไม
คือจะบอกว่ากาบูมอนน่ะท่าระยะไกลซะเยอะวีมอนท่าระยะใกล้ทั้งนั้นเลย <laughs> รู้สึกมันแพ้ทางกันยังไงก็ไม่รู้
นี่ นี่ นี่
หินหินหิน ลูกไฟการ์ดนี่เก็บแล้วจะพ่นไฟได้ครับ
เอ้ย
อ่าเมื่อกี้พ่นทิ้งไปแล้วพี่ต่าง
ไม่ใช่ของคิง นี่
พี่ต่างนี่ก็แบบขอมงที
ขอวงเดียว
ระวังระเบิดจะเก็บนะครับระเบิด
โอ้
ไปต่อยการ์ดข้างบนได้ทำไมคว่ำอยู่ต่อยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดที่ชอบก็เก็บไม่ชอบก็เขี่ยทิ้งไป
พัฒนามาเป็นชุดซ้อมใจ ลงมาดีลงมา
แปลงร่างได้แล้ววีมอน
ลงมา
ถ้าจะใช้ถ้าไม่ตายวีมอนต้องไปใกล้ๆเขาใช่ไหมเมื่อกี้ลองแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันไม่มันต้องตีมันจะตีได้ก่อนทีหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ปล่อยอยู่ดี
อ่าคล้ายๆคล้ายๆพาตามอน
แต่มันต้องปล่อยอยู่ดี ไม่จำเป็นต้องตีโดน
ไอ้หนูไม่ให้ล็อกไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู
ใช้ดีเมื่อกี้มีระยะแล้วใช้ดีถ้าไม่ตายใช้ดิไม่ตายไอ้
ไอ้หนูไอ้หนู เฮ้ย
อ๋อมันเป็นหมัดมวย แล้วมันก็จะยิง
เวรกรรม
โมตัว
โอ้โห
กันกันกดกันเอ้ย ไอ้ไม่ยอมมาโดน
นี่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  อือ
โจขอเสียงสองจุด
พุ่ง พุ่ง
ขอเป็นยี่สิบสาม
พุ่ง
อุ้ย
พุ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พุ่ง
โอ๊ย
พุ่ง
โอ๊ยโอ๊ย
แปลงร่างได้อีกแล้ววีมอนปิดด้วยท่าไม่ตายเลยเข้าไปใกล้ๆแล้วต่อยเลย
แปลงร่าง คิงพี่โมโหแล้ว พี่โมโหแล้วคิง
โดนหิน อุตส่าห์จะปิดสวยๆถ้าไม่ตายแต่ก็ชนะชนะชนะด้วยร่างอิมพีเรียลดรามอนซะด้วยโอ้ ว้า
เฮ้ยคิงเอาจริงดิคิงเอาจริงอ่ะพี่
เสมอแล้วฮะตอนนี้ฮะแมตช์ตัดสิน
เฮ้ยมันอีโวได้นี่หว่า
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ทีมแปลงร่างได้นะครับตอนนี้
เล่นแบบกวนตีนเล่นแบบกวนตีน
จะติดหรือเปล่าคะเนี่ย
เอาไม่ติดไม่ติดไม่ติด รู้จักไหมลูกมวยอะไรฟุตบอลเส้าหลินดิจิมอน โอ๊ย
ดิจิตอลดิจิตอล
ก็เป็นดิจิมอนไงนี่แน่ โอ๊ยโอ้โห
มีเวลาจำกัดนะคิงมีเวลาจำกัดระวังเวลาหมด
เฮ้ยเฮ้ย แปลงร่าง ไม่ให้หรอกโอ้ยอ่ะโอ้ย
อุ้ยโดนขาดนะ GoPro มันไม่มีไมค์เหรอ
เฮ้ยโอ๊ย
มีไมค์ไหม GoPro เก็บเสียงได้ไหม
มีแต่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
เฮ้ยนี่เนี่ย
อ๋อเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีอันไหนเก็บเสียงตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย ลงมาสิ ลงมามันจะไปอยู่ข้างบนทำไมลงมากระโดดอยู่ได้ นั่นแหละ
อุ้ย
อุ้ย
นี่
โดนหินพอดี
ปล่อยไฟได้กับบูมอนตอนนี้เป็นไฟที่มาจากการ์ดเอออย่าเก็บการ์ดเมานะข้างหลังอะอย่าเก็บ
ไม่ให้แปลงร่าง กูตายแน่
เฮ้ยโดนกลับมาเว้ย
คิง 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 คิง
โดนมง
พี่ขอโทษ
ดีมอนเฮดว่ะ
ก็ถ้าสามเหลี่ยมมันหมุนอย่างเดียวมันไปวิ่งไม่ทัน
เออเอ้าชนะใช่ไหม
ชนะ
ทีมเราชนะเย้
เฮ้ยหนึ่งศูนย์ไว้หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่าเอาคู่ต่อไปครับมาพบกับคู่ที่สองนะครับกับหนูพัดเอและน้องไบรท์นะฮะน้องไบรท์แน่นอนนะฮะจะล่องจะต้องเล่นเป็นวอร์มอนนะฮะและหนูพัดเป็น
เทลมอน
เย้ไปกันเลยครับกดโอ
เย้
ไหนขอเสียงวอร์มอนระหว่างนี้นะฮะ
หนูเคน
น่ารักไอเทลมอนเทลมอน
ฮิคาริ
อื
น่ารักจัง
ม รอฟังเสียง น่ารักน่ารักแบบนี้ได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ อ่ะมา เริ่มครับ ไปแล้วทั้งคู่ตามปล่อยวงกลม
อะไรอ่ะ
ปล่อยวงกลมใส่กัน
เฮ้ย
เพื่อขอเหลือยี่สิบหกก็ได้โจ เออมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อ่า อืมปล่อยวงกลมใส่กันอย่างเดียวเลยนะ คู่นี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกมนี้นะต้องบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
ระวังหิน
อะไรอ่ะ
ตายแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ย
น้องมืนอยู่
น้องหนอนน้องหนอนแปลงร่างเออ น้องหนอนอย่าลืมนะไม้ตายไปใช้อยากใช้ไกลเขามากเดี๋ยวใช้ไม่โดน เฮ้ยเมื่อกี้โดนแล้วถ้ามันติดหินจอ
โดน
ไม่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 
เดี๋ยว
ไปแล้วหินลงหินไปแล้ว
แปลงร่างระหว่างตกตกกิ่งไม้ด้วยนะฮะเป็นการแปลงร่างที่เท่มากฮะ
ไอเรามันก็หล่อเท่ด้วยดิทีนี้ก็ลำบากเลย
อุ้ยเขาบินเหรอ
เอ้ย
มันควง อย่าเก็บการ์ดนะ อย่าเก็บนั่นไง ท่านี้ยาวทั้งฉากท่าฮอลลี่ของมังกรอ่ะ โหดมากอ่ะยาวทั้งฉาก แต่ถ้าไม่ตายใช้ยากหน่อยนะฮะสำหรับตัว
เอาเอา
โฮลี่ดรามอนนะฮะ
เอาเดี๋ยว อย่า
เฮ้ยเกือบโดน
เอ้ย
วอลมอนแปลงร่างได้แล้ววอลมอน
โอ๊ยนิดเดียวนิดเดียว
ทำไม่ตายหันหน้าไปหาเขาก่อนนะถ้าจะใช้อ่ะ
อย่าอย่า
เฮ้ยโดนแล้ว
โดน เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอิตาลีช่วยด้วย
เออคู่นี้มันดีว่ะเออ ผู้บรรยายไม่ต้องทำอะไรแล้วให้เขาให้เขาบรรยายกัน
เอาเอาอย่า เฮ้ยเฮ้ย อะไรอุ้ยแล้วมันโดนไกลจังเลยอะ
ระยะของหินมันไกล
เลยอะ ไกลกว่าอีวงวงนี่เฮ้ย นิดเดียวเท่านั้น หยุดหยุดกระโดดได้ไหมเป็นหนอนหรือลิงหยุด
วอลมอนควงอย่างเดียวฮะควงอย่างเดียวไม่ทำอะไรละควงหางอย่างเดียว
กดปุ่มอื่นบ้างไหม
ไม่รู้กดมั่วแล้วล่าสุดช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยน้องอีโวได้เลยได้เลย
เฮ้ยแปลงร่างได้ทั้งคู่ด้วย
อะไรอันนี้ก็กดอย่างเดียวเลย Help me please
อุ้ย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 ไม่ตายด้วยไม่ตายรอเลยตกมาโดนแน่
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยรอดรอดเฮ้ย
เอาหนอน
เอาแต่ไอ้มังกรเราไม่ใช่ไม่ตายบ้างเหรอมังกร
ว้าย
มังกรโอ้
โอ้ยหินมันไกลเกินไปหรือเปล่าอ่ะบางทีอ่ะบางทีก็อยากจะรู้แบบนั้นอ่ะ
ไม่
ไม่ตายเลยมังกรเอ้ยเอ้า
เอ้า
ไม่นะ ว้ามากอย่างเดียวเลยอะ
ไม่ได้อ่ะแบบเอ้ยเอาเอาจริงไม่ได้อยากเอาชนะนะแต่ทำไมเราต้องแพ้ด้วยอ่ะ
นอนหนีดีกว่า
เก็บการ์ดแล้วแปลงร่างได้เทลมอน อ่าแปลงร่างได้เลย
ว้ายว้าย
ไอเรานี่มันท่าเท่ตลอดเลยเว้ย
ไปดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
เรามาดูกันว่าโฮลี่ดามอนจะใช้ไม่ตายเอ้ย
ว้าย
อุ้ยโดนไปหน่อยนึง
ว้ายอีโวอีโว
อย่าเก็บลบอย่าเก็บลบเก็บลบแถบอีโวจะหายแต่มันจะโดนลบ
อย่าอย่าไอ้
อ้าวโถ อ้าว
โอ้ยหยุดควงได้ไหม
หยุดพูดไม่รู้เหมือนกันมันคือปุ่มไหนไม่รู้เหมือนกันมันคือปุ่มไหน
วอร์มอนบอกไม่ต้องทำอะไรควงอย่างเดียวก็ชนะแล้ว
เอา
น้อง
ก่อนจะถ้าไม่ตายหันที่ถูกฝั่งด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แปลงปุ๊บเจอไม่ตายไม่หรอก
ว้าย
เป็นไปดังกลอุบาย
ควงควงควงอย่างเดียวละเราอะหนอนอะควงอย่างเดียวเลย
ควงมันคืออันไหนยังไม่รู้เลย
นี่
เอาแต่ตัวไอ้กด
กดมั่วแล้วกดมั่ว เอา
เรียบร้อย
เอาแล้วเอาแล้ว
จังหวะนี้โฮลี่ดามอนใช้ไม่ตายต่อเลยใช้ไม่ตายต่อเลย
เปลี่ยนล่าง เป็น
ไอ้ไม่โดนเหรอ
โอ้ยไม่โดน
โดนยากโดนเย็น
หินน่ากลัวที่สุดละจริงๆ อะไรอะไรไม่ยอมยังไม่ได้ไปยังไป
เก็บท็อฟฟี่ข้างบนเพิ่มเลือด ท็อฟฟี่บนกิ่งไม้เพิ่มเลือด ไม่มีใครเก็บไม่ ไม่โกงไม่เก็บอะไรกันแล้ว เออมันดีวะ
โอ้ยเราเลื่อนเหลืออยู่นิดนึงอ่ะว้าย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 
ใช้ไม่ตายเลยใช้ไม่ตายเลยใช้ไม่ตายเลยใช้ไม่ตาย
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่
ไม่ไม่บอกแล้วไม่ได้อยากเอาชนะไม่แพ้หรอกไม่ทำไมต้องแพ้ด้วย
เดี๋ยว เราเราหยุดกันแค่นี้ไหมเราเสมอแล้วเนาะ
เสมอเสมอตัดสินแล้วตัดสินแล้ว
กดไป อันนี้อะไรเนี่ยพี่
ว้าย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
ไม่รู้แหละอะไรก็ไม่รู้แหละ
พ่นใหญ่
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
อืม
ความเร็วเป็นของพิศาจ
เอเวอ
ไอ้ เพิ่งเห็นโดนเต็มๆนะฮะ แรงไหมเมื่อกี้ดูไม่ทัน
แรงครึ่งหลอด
อ่าแล้วสติงมันใช้โดนไหม สุดท้ายแล้วเขาก็ยังใช้ไม่โดนนะครับ
ไม่อะไรเนี่ยเรา
ไปไปยิงนี่ เดี๋ยว หญิงน่ากลัวจังอะ Help me please
นี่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 โอ้ยอ่ะเรียบร้อย
หิน
รอรอรอ
อยู่ไหนแล้วอ่ะอยู่ไหน
ข้างบนกิ่งไม้บนกิ่งไม้
โอ้
รอรอรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่รอดแล้วดูท่า
โอ้ เอและศึกครั้งนี้เทลมอนก็เป็นฝ่ายชนะ อืม
Enjoy ครับเบบี
อ่ะครับมาที่คู่ที่สามนะฮะระหว่างน้องมิวผู้ให้เสียงเป็น
พัตตามอนค่ะ
และ คุณแป้งกรรัฐผู้ให้เสียงเป็น
อามาดิมัน
อ่าซึ่งวันนี้ไม่มีอวาริมอนให้สู้ครับก็เลยเลือกเป็น
อยู่นี่
เลือกหมายถึงเกม เลือกเป็นตัวอะไร
เรนามอน
อ่าเรนามอนปะทะพาตามอนถ้าพร้อมแล้วกดโอไปเลย
สปินเนอร์
ดื้อโอ้ย
แอร์ช็อตมาแล้วฮะดอกแรก อืม
เอ๊ะแต่ไม่โดนด้วยเตี้ยเกิน
เออ
นี่แน่อ้า อ้าอ้า อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
โอ้โหนี่ก็สู้กันดูเดือดมาก
นี่แน่
โอ้ ย
แปลงร่างได้แล้วทั้งคู่
เพลงมันเป็นอะไร
ทำไมเพลงมันสลับกันมั่วเลยวะ
ตาย
เดี๋ยวเพลงเทลเดี๋ยวเพลงเทมอนกับเพลงศูนย์สอง
โอ้โหบวกมาไม่ตายเลยครับ อื
ไม่
ม
ผมไม่ชนะ
นะ
ก็อาจอยู่แต่ถ้าพาตามอนใช้ถ้าไม่ตายแรงกว่าเขานะถ้าใช้โดนอ่ะ
เฮ้ยแอร์ช็อตผ่านการ์ดได้ด้วยอ่ะ
ตาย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 กูตาย
เรียบร้อย
อ้าว
พาตามอนถ้าใช้ถ้าไม่ตายโดนคุณถ้าคุณรุนแรงมากนะฮะ แต่คุณน่าจะโดนหินนะได้ผมเดา
เดินสิเดิน
โอ้ย
มาเลย
ไม่นะ ไม่
หลบเก่งมากฮะโอ้ เพิ่งชมอยู่หยกๆว่าเขาหลบเก่ง
อ้าวขี้โกงอ่ะ
อ้าวหมดแล้วอ่ะ
มาดิสิ
ไปก่อน ข้าอยู่ที่สูงกว่า โอ้ยหันมาทางนี้สิ
โดน
ไม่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  ไม่ เหรอ
ไม่
ปาตามอนพุนหมดแล้วฮะตอนนี้
ย่า
เลนามอนออกแนวกดมั่วนะฮะสลับร่างมั่วซั่วมาก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้
นี่เป็นไงสลับร่างไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ตลบหลังฮะโอ้โหว่าเขา
ย
ถามว่ารู้ไหมจะอยู่ไหนไม่รู้
ไม่ได้นะ
แกตาย โอ๊ย
อืมแปลงร่างได้ทั้งคู่ครับตอนนี้ใครจะแปลงก่อนใช้ทำให้ตายก่อน ไปเลยพัตตามอน
เรียบร้อย มาแล้วโอ้ยแม่
อะไรเขียวๆอ่ะ
ลงมาดิลงมา อะไรกันวะเนี่ย โอ้
เลนามอนแปลงร่างได้นะครับตอนนี้เลนามอน
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอีกห้านะ
โอ้โหดูดิโอ้ย
อ๋ออ๋อเฮ้ยมันขึ้นได้เจ๋ง เร็วเข้า เอาแต่ว่ามันเอ้ยไม่โดน
โอ้ย ไม่ทนแล้วเว้ย การตรงไหนวะ ได้แน่อ้าว
แป้งสามเหลี่ยม อ๋อโดนแน่
โอ้ยเต็ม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 
ไม่นะ ไม่ ไม่
นี่แน่
โอ้
เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา
ย
ๆเอ๋ช็อตโช
ไม่นะ
โอ้ย
ไม่ไม่นะไม่โอ้ยอย่าถีบ อย่าถีบโอ้ยแม่เจ็บ
เหมือนเซตจังมาสู้นะฮะศึกนี้
แปลงร่าง
โอ้ไม่นะไม่นะแปลงแปลงร่างแปลงร่าง
แปลงร่างแล้ว
สุดยอด
อ้าวไม่นะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ๊ย
อุตส่าห์กระเด็นหนีหินมาแล้ว
หินมา
เอาหนีไป
วันกดป้องกันได้นะครับทุกคนกดแอ
ฮะ
ปุ่มขวาครับทุกคนครับปุ่มขวา
จริงเหรอ
แอล หนึ่ง นะฮะมันป้องกันได้นะครับอ่า
โอ้ยมันทำไมมันไม่โดนนะ
มันเสยอ่ะ
อ่าโอ้ยถ้าใช้ถ้าไม่ตายตอนนี้โดนนี่เลนามอนพลิกได้นะฮะถ้าโดนนะครับถ้าโดน
ไม่นะ
โดน
โอ้ย
อย่าตาย
ไม่
หินจะช่วยไหม
ไม่นะ
เย้
โอ้โหจบด้วยร่างสมบูรณ์ร่างสุดยอด
สุดยอด
แม่ จบเลยดิโอ้
สองหมื่นแต้มเย้
เฮ้ยเราชนะสามคนและทีมเราสุดยอดมาก
ยู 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 ยูยู ยู
อ่ะปากคู่สุดท้ายครับ
เย้ ศึกคู่สุดท้าย
ครับ
คู่ที่เก่งที่สุด
ระหว่าง
ผมจะบอกว่าโคตรกดดันเพราะทุกคนในทีมชนะหมด
ระหว่างกิลมอน
ระหว่างทาเครุ กับ รุย
อ่า
อ๋อมอม
ผมพากย์เป็นทาเครุแต่ผมเล่นอากูมอนครับเพราะว่าพาตามอนเล่นไปแล้วอันนี้ครับแนะนำตัวนิดนึง
เก้าครับพากย์เป็นลุยครับ
ครับผม
แต่เล่นเป็นทากาโตะ
อ่า
พุ่งอย่างเดียวไม่สนแล้ว
เขาไม่กดอย่างอื่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะธาตุไฟสู้กันเหรอ
เออพระเอกพระเอกสองภาคสู้กัน
เบบี้เฟรม เบบี้เฟรม
พระเอกภาคหนึ่งกับพระเอกภาคสาม
เบบี้เฟรม
เอาอีโวได้แล้วอีโวได้แล้วเอากิวมอนเปลี่ยนร่าง
เขาซัดผมไม่หยุดเลยนะครับ
เป็นดุกมอน
อือ
โอ้
เอาหมุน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 
หือ
ไกลล่างแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วอากูมอนก็เต็มแล้วเปลี่ยนร่าง
เอาแล้วเอาแล้วแล้ ว
ผมเห็นนะว่าคุณติมกดไม่ตาย
วอเกรมอน
นะ ผมเห็นนะ
เอาแล้วเอาไงเอาไง
โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยอุ้ยแต่ว่าหลบเหมือนก็กระเด็นไปให้โดนไม่สุด
โอ้ ย อ้าวกลับสู่ร่างเดิมแล้วครับทีนี้จะเป็นยังไงต่อ
อ๋อ
อย่าบอกนะว่าเอ้ยยังยัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ระวังหิน
เอาเอาแล้วเอาแล้วพุ่งเขาพุ่งอย่างเดียวพุ่งอย่างเดียวพุ่งอย่างเดียวอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ ว
เอ้ย
หลบหินได้หมดหลบหินได้หมดโอ
โอ้โห
้ เอาลงไปแล้วมันเขาไม่โดนระเบิด
ไอ้บ้าเอ้ย
เอาดูว่าจะแพ้ภัยตัวเองแล้วแล้วยังไงเนี่ยโอ้
เอาพุ่งตาม กิวมอนพุ่งตามโอ้ยเรียบร้อยโดนไฟโอ้ยอย่างแม่นอย่างแม่น
อีโวมาไม่คุ้มเลย
เรียบร้อยโดน
เอ้ยเมื่อกี้จะกระโดดไกลอาฟอส
กด กดใช้เลย
อีโวมาไม่คุ้มเลย
โอ้โห กดดันมากครับไอ้บอกตรงกดดันมาก
มาพร้อมกับดุกมอนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
วันนี้จะได้ใช้ท่าไม่ตายไหม
อีโวมาเสียเปล่ามากเลยครับกับอากูมอน
เฮ้ยทีมเดียวกันปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้จะแปลงร่างทำไมนะไม่ได้ใช้ท่าเลย
เฉย
อ้าวกิวมอนเก็บ
เอาเกียววัน
อ้าวเก็บหายไปแล้ว
กลับไปร่างเดิมแล้ว
ไฟไฟ
โดนหินหรือไม่โอ้
หินหิน
เอออากูมอนปีนต้นไม้อย่างเดียวเลย
โอ้ เขายิงกลางอากาศอีกแล้วโอ้สุดยอดเอากลับมาใช้
อีกสักที
combo เดิมกลับมาใช้ combo เดิม combo เดิม combo เดิมเรื่อยๆ
มันเล่นอยู่ท่าเดียวเลยครับคุณผู้ชม
combo เดิมเรื่อยๆเลย combo เดียว
มันเล่นอยู่ท่าเดียวเลยครับคุณผู้ชม
combo เอ้ยเฮ้ยตายไหมตายไหม
นั่นแหละเอาเลย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้
ไอ้
ย
มันมันกดสามเหลี่ยมอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม
มันเป็นแท็กติกไง
อ่า
ใช่ใช่
คุณที่เรียกได้ว่าเล่นมาก่อนทุกคนจะมาแพ้
ครับผมอาจจะแพ้ได้
แพ้อยู่คนเดียวในทีมด้วย
ได้ได้
เอาแล้วผมว่าหนีอย่างเดียว เอาไปพี่เฟรมไม่โดนโดนอีกแล้ว combo combo อีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอีโวแล้ว
ทากาโตะบอกอีโวเลย
อากูมันจะรอดไหมเนี่ยโอ้
เรียบร้อยดุกมอนตี
ย
ยืนรอด้วยมียืนรอจังหวะตี
เฮ้ย อากูมอนจะเก่งหรือว่าคนเล่นไม่เก่งครับโอ้ย
เอ้ยกันได้ เอาอากูมอนเปลี่ยนร่างบ้าง เปลี่ยนเป็นวอลเกรมอน ดูสิครั้งนี้จะได้ใช้ท่าไหม ท่าไกอาฟอสอันสุดแสนน่าภูมิใจของเขา
หินหิน
เอ้ยเอ้ยนี่นี่
ไอ้
เอ
นี่
อ
โอ้โหเป็นเว้ยเป็น
โอ้
เป็นบอเกมอนที่หลบหินไม่ได้
ถ้าไม่ตายจะได้ใช้ไหมหรืออาจจะ
เอาแล้วเอาแล้วกลับมาวน combo เดิม
เฮ้ยยะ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 
วน combo เดิม
หิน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 
วน combo เดิม ถ้าไม่ตายหมดจะใกล้หมดแล้วน่าจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะอย่างนี้
ถ้าไม่ตาย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หนีอย่างเดียวไม่ทันนะเนี่ยไกอาฟอสโอ
โอ้
โอ้
้ย ขึ้นไปโดนพอดี
ไม่นะ
เอาแต่ว่าเขาเก็บสัญลักษณ์มึนเมา
เออลงลงมามึนเมาพอดีเลย
เอาดุกมอนครับมาแล้ว เรียบร้อยหมุนหมุนหมุน
อากูมอนจะตายแล้วครับ
อากุมอนเอายังไง
อากูมอนโดนเผารัวๆเลย
ถ้าแพ้ครั้งนี้ก็ถือว่าจบเลยนะถือว่ากากกว่าลูกทีมคนอื่นๆอีกหลายเท่าตัวนะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเป็นคนสอนลูกทีมคนอื่นตลอดเวลานะ พอถึงตาตัวเองเล่นเล่นไม่ได้เลยอะ
อุ้ย
เอาแล้วอากุมอน
ศึกระหว่างธาตุไฟและธาตุไฟ
ไกอาฟอส
พระเอก ของภาคหนึ่งและภาคสามใครจะชนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว combo เดิม combo เดิม รอเกมอนไม่ได้เดินเลย
ชอบท่านี้จริง
ปล่อยไฟโอ
โอ้
้ โอ้ยแกฟอสโอ้ย
โอ้ย อุ้ย
เฉียดฉิวอ่ะนิดเดียว
ไอ้ข้างหลังเนี่ยทีมเดียวกันแต่มันเชียร์คนอื่น ผมรู้สึกยังไงเนี่ย
รอบตัดสิน
เอาแล้วตัดสิน
อ่ารอบตัดสินรอบตัดสิน
กิวมอนปะทะอากุมอน
อัลลาลาลา
เอาแต่กิวมอนได้อีโวก่อน
เอาแล
ดูที่เขาจะใช้ยังไง้ใช้ combo เดิม
วโอ้
เขาเขาต่อให้ไม่แปลงร่างด้วยเป็นไงอ่ะ
ลูกเขาหัวหน้าทีม
โอ้โห
ไม่แปลงร่างเขาด้วยเฮ้ย เก็บการ์ดเพื่ออีโวเลยงั้นเหรอ
อย่างไว
วอลเกรมอนอีกแล้วดูที่ครั้งนี้จะได้
เอาละ โอ้โอ้
ยิงไกอาฟอสอีกรอบไหม ถ้ายิงก็อาจจะพลิกเกมได้
อ่า
อาจจะตีตื้นขึ้น้มาชนะ
เอาแล วว้า วเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ
ไกอาฟอส เฮ้ยเขาแปลงร่างระหว่างไกอาฟอสกันเหรอ
สุดยอด
หรือว่าเขากะจังหวะ iframe ตอนนี้
กดดันมาก
โอ
อุ้ย้
ยโดนพอดี
โอ้โห
เออดิหมุนอย่างเดียว เฮ้ยกันได้
โอ้โห
เฮ้ยกันแล้วได้เกรดอย่างเยอะเลยโอ้
โอ้หิน
หินมาแล้วครับหินเริ่มมาแล้ว
หินตลอดเลย โอ้โดนหินผลัก
การอะไรอ่ะ
แต่นะทำไมตอนแรก
อย่าบอกนะนี่อีโวอีกแล้วงั้นเหรอขี้โกงจริงๆ
ทำไมตอนเล่นเรนามอนไม่ได้หินนี้บ้างวะ จะได้แอบสลับร่าง
ไม่ค่อยมีการอยู่ตรงนี้เลย
เออ
นี่ เอ้ยหมุนอย่างเดียวเลยหมุนหมุน
ตอนเล่นเรนามอนหินน้อยมากเลยอ่ะหมดสลับร่างเลย
คนหนึ่งหมุนข้างคนหนึ่งหมุนขึ้น เอาพูดไปยิงยิงยิงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยอย่าหินหิน
หินหินหิน
หินอีกแล้ว ไก่อาฟอน
โอ้
โอ้ชิ
เอ้ย
โอ้ ท่ามกลางความกดดันทีมตัวเองเชียร์คนอื่นนะฮะโหกดดันมากครับ โอ้ย จบแล้ว โอเคงั้นก็จบคลิปตรงนี้ฮะ โดยที่ทีมของผมชนะ สี่ศูนย์ ใช่ไหมครับพี่แพน
เย้
ถ้าชอบถูกใจนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆสำหรับ Digimon Adventure Zero to the Beginning นะครับ ฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ เย้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย